สวัสดีครับ ผมช่างสำราญนะครับ จากโรงกลึงทรัพย์สำราญสุรินทร์นะครับ วันนี้ได้นำเครื่องผสมอาหารรุ่น300 กิโลนะให้กับคุณแม่ฟาร์มอมรรัตน์นะครับผม อยู่ที่บ้าน
ดอนมะเกลือ
ดอนมะเกลือตำบลหนองสาหร่ายเนาะแม่เนาะ อำเภอดอนมะแดงโอ้
ดอนเจดีย์
ดอนเจดีย์คุณผิดรุ่นนี้ครับตัวถังสแตนเลสเกรด304แท้นะครับผม
อ่า
แต่เป็นใบกวนเหล็กนะครับ รุ่นนี้มีเฟืองระบบเฟืองทดให้แล้วก็มีมอเตอร์ คุณลูกค้าเลือกใช้มอเตอร์มิซู3แรงนะครับ รุ่นนี้ นะครับ ต่อไปจะทำการ เน้นของเราทางโรงงานจะเน้นสแตนเลสให้นะครับผมมีรับประกันให้1ปีด้วย ของโรงกลึงจะรับประกันให้1ปีนะครับคุณลูกค้ามีปัญหาเรื่องอะไรก็โทรไปเนาะ ผมมาไม่ได้เดี๋ยวก็หาช่างทางนี้ทำให้แล้วก็ เรื่องค่าใช้จ่ายอะไรแต่เราโอนมาให้เนาะไม่มีปัญหาครับผมไม่ต้องกลัว เนาะวิธีการทำงานนะคุณแม่เตรียมวัสดุให้พร้อมเพื่อเป็นการประหยัดไฟเราเนาะเตรียมให้พร้อมเลยจะใช้กี่ถุงกะว่าสมมติว่า10ถุงเนาะแม่เนาะ
อ่า
เตรียมให้พร้อมเลยถ้าจะให้ดีเอาแคร่มาใกล้ๆเราจะได้ยืนแล้วก็มีน้ำ คือมีกำลังยกเทเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ครับผม วิธีทำงานก็ดับแรกเลย
อย่าเพิ่งเปิด
ครับผม
แนะนำ
นำอะไรอีก
คือก่อนที่ลูกค้าจะใช้งานนะคะ ต้องเปิดเครื่องก่อนทุกครั้ง
ใช่ใช่ ใช่
นะคะ
อืมอืม
ก็คือก่อนใช้งานทุกครั้งเราก็ต้องเปิดเครื่องก่อนนะแม่เนาะเตรียมวัสดุให้พร้อมแล้วก็เปิดเครื่องแล้วค่อยเ
ใช่
ค่อยเทวัสดุลง
ทใส่
อ่าอ่าอ่าอ๋อ
ครับผม
ถ้าเปิดเครื่องก่อนปุ๊บ โอ้ถ้าไม่เปิดเครื่องเราเทวัสดุก่อนปุ๊บวัสดุเต็มถังแล้วมันหนัก
อ๋อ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 
ทีนี้ เรามายกเบเกอร์ทีหลังเครื่องมันไม่ไหว
อ่า
มอเตอร์ช็อต
เครื่องมันจะหนัก
อ่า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 ใช่
ใช่เราต้องเปิดเครื่องก่อนทุกครั้ง
หนักปุ๊บ
อืมอืมอืม
ครับ ก็
โต้คล้ายๆเหมือนเปิดเครื่องแล้วก็เทเรื่อยๆใช่
ทีนี้ ทีนี้ใช้ ในเวลาในการผสมวัสดุที่อยู่ข้างในประมาณ สูงสุดประมาณ10 ถึง 15 นาที วัสดุก็เข้ากันแล้วเราก็ ทำการเปิดช่องออกเนาะ
อ่าอ่า
ครับเวลาเปิดช่องออกเราก็ต้องเครื่องก็อย่าหยุดนะ
เครื่องก็ห้ามหยุดใช่ห้ามปิด
จนกว่ามันจะ
หมด
ออกหมด
นะ
ครับมันก็จะเหลือก้นถังนิดหน่อย
อ่าอ่าไม่เป็นไร
ครับนิดหน่อย
จนกว่าวัสดุจะออกหมดเราถึงจะปิดเครื่องได้
อ่าจ้ะจ้ะ
ครับผม
จ้ะเพราะว่าใบกวนตัวเนี้ยเครื่องมันต้องทำงานถึงจะกวนวัสดุออกให้เราได้ใช่ใช่
ออกใช่สิเนี่ย มันถึงจะมุ่นออกมาช่องนี้
ครับผม
จ้ะ
ได้
ครับแล้วก็มีช่องทางออก
เอา
ข้างล่าง
ส
อืม
สอง
องข้างนะแม่นะ
สองช่องทาง
อ่า
มีด้านข้างเราจะใช้กระสอบอย่างนี้ก็ได้ปึ๊บแล้วก็เปิดออกแล้วก็ ด้านล่างแล้วก็เปิดออกได้
ทีนี้เปิดเครื่องให้ลูกค้าดูว่าเครื่องทำงานยังไงนะคะ
ครับผม ก็ยกคัทเอาท์ขึ้นปึ๊บ เครื่องก็ทำงานไปเรื่อยๆอย่างนี้รอบมันจะไม่เร็วนะครับผม เน้นรอบไม่เร็วถ้าเร็วมันจะไม่ค่อยผสมนะครับ ประมาณนี้แม่เนาะ ยิ่งใช้ยิ่งขาวครับแม่ใช้ไปเรื่อยๆ
ถ้าสแตนเลสเป็นไงเนี่ย
ถ้าเป็นเลทก็ แล้วแต่ลูกค้าเลือกใช้ ครับ
นี่ตรงนี้ นี่มันต้องใช้ยิ่งข้าวอะไรไอ้เนี่ย
ครับยิ่งใช้ทุกวันยิ่งขาวครับ
ข้าว ข้าว
เพราะมันขัดไปเรื่อยๆ โอเค
จำจาระบีได้ป่ะเดี๋ยวเราจะ
ครับ ก็มีจุดอัดจาระบีอยู่3ที่นะแม่นะ
ตู้มันจำได้ยังแล้วข้างๆมาข้าง
มีหนึ่งตัวนี้หนึ่งเนาะตุ๊กตาแล้วก็1 2 3 4ที่ครับด้านโน้น ตุ๊กตาฝั่งนี้ครับผมใช่ครับ แล้วก็ใช้ไปสัก ถ้าเราไม่เยอะผสม
จาระบีจระเข้เนี่ยได้ป่ะ
จาระบีที่ต้องมีกระบอกอัดจาระบีนะครับ
มี
เป็นข้ออ่อนแล้วก็บีบใส่
มันจะรูเท่ากันป่ะหรือเท่ากัน
เท่ากัน
ก็พัดลมเหรอ
ได้ด้วยกันหมดเลยครับแม่
โอ้ ที่เรานี่ต้องมีเพราะต้องอัด
ครับ โอเค
ไอ้ใบพัด
ดีมาก
ใบไอ้นี่
ครับก็ประมาณนี้คุณลูกค้าสงสัยอะไรถามได้นะครับ
อัด ได้ไอ้นี้เท่าไหร่ เดี๋ยวตู้ เอาตังค์ให้เขาสิ
คุณแม่ถามมีอะไรสงสัยไหมครับพี่ถามได้เลยนะ
อ่ะ พี่
เดี๋ยวไอ้หมด
ม่วง
ไอ้นี่เครื่องออฟในคุมไว้นี่
ทวนอีกครั้งติดต่อ
ครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อนะครับโรงกลึงทรัพย์สำราญสุรินทร์นะครับผม
อ่า
เบอร์โทรศัพท์ 0844715028 นะครับ 0935542255 นะครับ
เอาไว้ป่ะ
ตัวเครื่องรับประกันให้1ปีนะครับผม ก็มานี้เนาะ
เดี๋ยวจ่ายตังค์
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ไปเลยทีแรกก็จะโอนให้เลย พอดีไปโดน